ทีมงานคอดฟาเตอร์ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับช่วงนี้อยู่ในโหมดการเลือกตั้งสสนะครับก็จะมีสีสันและก็บรรยากาศการหาเสียงเยอะหน่อยและพอยิ่งเดินหน้าไปสู่วันเลือกตั้ง8 กุมภาพันธ์มันก็เริ่มมีอะไรแปลกๆให้เห็นครับอย่างที่เขต6สงขลาโซนอำเภอสะเดาอำเภอคลองหอยโข่งพรรคประชาธิปัตย์เจอดีแล้วครับเพราะว่าหลังจากที่สจ.พัฒน์พิพัฒน์เจรอองเบอร์5พรรคประชาธิปัตย์เดินลุยคนเดียวแล้วก็พอได้ออกข่าวในตัวพ่อกับเขามั่งครับปรากฏว่ามีชาวบ้านแจ้งมาทางคอมเมนต์ว่าตัวอย่าเดินอย่างเดียวแลสจ.พัฒน์แลแลมั่งหุงข้าวตั้งไว้เพื่อนแอบเอาไปกินซะแล้วดูคือแบบนี้ครับมันมีคนไม่รู้ใครใส่เสื้อพรรคประชาธิปัตย์เสื้อสีฟ้าและไปเดินจดชื่อไปเดินหาเสียงและบอกว่าให้กาเบอร์นั้นกาเบอร์นี้ที่ไม่ใช่เบอร์5ของพรรคประชาธิปัตย์นี่ครับนี่ดูในคอมเมนต์ที่ชาวบ้านเขา แจ้งมาครับเช่นฝากบอกเบอร์5ด้วยฐานเสียงของท่านโดนเจาะเต็มๆแล้วหรือว่าฝากบอกแถวแถวบ้านมีคนใส่เสื้อประชาธิปัตย์มาจดชื่อแต่ให้เลือกเบอร์อื่นหรือว่าแอดมินเช็คด่วนทีมเบอร์นั้นมาสวมรอยใส่เสื้อพรรคประชาธิปัตย์เดินเก็บบัตรกันแล้วหรือว่าที่หนักๆบอกว่าฝากจัดการทีค่ะมาหลอกคนแก่ว่าเป็นประชาธิปัตย์แต่ให้กาเบอร์อื่นหรือว่าแจ้งทีมงานเบอร์5ด่วนๆมีหัวคะแนนตีเนียนใส่เสื้อสีฟ้าไปเดินหลอกอยู่ในทำนองนี้ครับคือสรุปก็ประมาณว่าใส่เสื้อสีฟ้าพรรคประชาธิปัตย์เดินเข้าหาแต่บอกว่าให้เลือกเบอร์อื่นสำคัญจริงครับพรรคประชาธิปัตย์แสดงว่าคนรักจริงยิ่งคนแก่แค่เห็นเสื้อประชาธิปัตย์ก็ดีใจแล้วลูกชวนลูกชวนและลูกชวนมาไหมแสดงว่าใส่เสื้อประชาธิปัตย์นี่เดินง่ายแล้วก็พื้นที่สงขลานี่กระแสยังดีครับคนยังเลือกแม้ว่าชื่อชั้นของผู้สมัครรอบนี้นี่อาจจะไม่ดังเท่าคนอื่นครับอย่างสจ.พัฒน์พิพัฒน์เจียละอองเบอร์5นี่พูดกันตรงๆไม่มีอะไรไปสู้กับเขาได้หรอกครับถ้าเทียบกับผู้สมัครพรรคอื่นตัวไม่ต้องน้อยใจนะสจ.พัฒน์นะที่แหลงตรงแบบนี้เพราะว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆ <laughs> เพราะงั้นตัวใส่เสื้อประชาธิปัตย์ตัวจริง จะไปกลัวอะไรชาวบ้านที่เขาชอบประชาธิปัตย์เขารอเปิดประตูต้อนรับอยู่ตัวเดินยิ้มบายใจไปตาชาวบ้านเขาเอ็นดูเสียงมาเองแหละคือนิสัยของคนบ้านเรานี่รักใครรักจริงชอบใครชอบจริงและถามถึงอยู่นั่นครับลูกชวนมาไหมอะลูกชวนมาไหมและไม่พาลูกชวนมากันนะลูก <laughs> จริงไหมครับ ไม่เชื่อดูพี่คนนี้สิครับอยู่ที่สะเดาเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์มาตั้งแต่ปี 2000 ตอนนี้ปี 2026 แล้ว 26 ปีเต็มๆก็ยังเลือกประชาธิปัตย์ยังอยู่กับประชาธิปัตย์มาตลอดครับและก็ยังเก็บบัตรใบแรกสมัยที่นายชวนหลีกภัยเป็นหัวหน้าพรรคเอาไว้อย่างดีเลยครับนี่คือประชาธิปัตย์ครับ